สวัสดีครับผม เรามาจ่ายปืนทอมสันกันแล้วเอาโดดไม่ขึ้น วันนี้เจอกันใน ด่านโฟวินตัวแรกมาแล้ว ซอยกับซอยเอาเปือนล่อน แป๊บเปือนแป๊บ
Rauchgranate unterwegs. Bin für dich da.
เดินมา ลุกขึ้นมา เสียงตีนลุยจัง เก็บมด เอ้ย อ๋อนอนอยู่นี่กันแล้ว โอ้ดูเดือดจังตรงนั้นโอ้ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว แถวนี้มันเตือน ถ้าไม่เตือนนี่อยู่ไม่ได้นะครับ ว่าปลื้มกัน กูนำไปก่อนนั้น เอายาไป ยังนี่แถวนี้ยังได้ยินเสียงตีน นี่อันนั้น ไม่ตายไม่ตายเก็บมันเปื่อน เอ้า จับไม่เห็นกู เดินไม่เล่ ยังเคยไหมวะไม่เคยจุดซีไม่มีใคร มีอยู่สองตัว เอาใจเอตกใจ มีเลยมีเลย มันต้องมีเลย ไหนบ้านไหนบ้าน เช็คไหนบ้านก่อน ไฟติดเลยวะ ไหนวะ เอาตกใจ ตกใจเม็ดกู ไม่ลาว วิ่งไปจุดบี ยิงอะไรเปื่อน เชี่ยวจังไม่อ่านไปเลยตีลง มีใครเปิดไหมกูเปิดเองก็ได้ กูไปแล้ว ฮะนะ ทำอะไร อ้าวยิงใบใจนะเปื่อนนะไม่แลลั่งเลย โดนแล้วปะนี่ ยังเลยออกเปื่อนกันแล้วเปื่อนเรา เวงกู เติมลูกตุ้นก่อน ยังแถวนี้ยัง ห้าก่อนหน้าก่อน ไหนวะ ทำไรเปื่อน ฮอตเคลียร์ มาเพื่อนช่วยเอง ยกขึ้นมา ยิงกันต่อ โอเคบีเคลียร์ โอ้ย รถตั้งมันก็ยิงจังเลย แป๊บเดียว ไปวิ่งเล่นแป๊บเดียวบีตุกยึดได้แล้ว กลับไปไม่แล้วครับ เอาเพื่อนตายมาเพื่อน ข้าวหัวไป อย่างเลยไหม โอ้เดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเอาเพื่อนนอนแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว มาใส่ไอตัวนั้นอย่างตัวนั้นเลย ไปได้แล้ว
Ich flick dich zusammen, Soldat.
มาไม่แล้วครับข้าวบีเหมือนเดิม ไปไป ยิงอะไร ตกใจเม็ดยังว่าบ้าหรอ จะตายกู บีเราทุกยึดนะครับต้องรับมาบีเรา เอาไม่ใช่บีเลยนี่เออ๋อบากลั้นกู โอเคเคลียร์ วิ่งไปบีแล้ว นี่วิ่งวนอยู่ตรงนี้ครับ กามาซี่แล้วทีนี้ เอาเราตั้งตกใจเม็ดลบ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 อยู่ไม่ได้แล้วกู จัดการที่เพื่อนซ้อยเลย สุดยอด โอเคทีนี้ไปต่อได้ ในบ้านยังลุย แดง แดงเทือกเลย โอ้ย ยิงไม่ทันเลย ไหนวะ ใครยิงกูใครยิงกู เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกูว่าตัวป๊บ ไหนวะอ๋อยิงไม่ทันแล้วเอา นัวกับนัว ตายไปไกล จะไปนึง ไปไหนบ้าว โอเคซี่เคลียร์ ไปบี วิ่งมาทำไมไอ้บ้านนานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา มาต้องตามคนได้ เข้ามาช่วยกันเยอะๆเพื่อน เข้ามาเลยเข้ามาเลยเอาถูกยิงตายไปซ่องกูช่วยเอง
Rauchgranate ist unterwegs.
กูช่วยเองเพื่อน ลุกขึ้น มา
Ich bin bei dir, ja?
เป็นลูกรุ่นลุยนะ วิ่งไม่ได้แล้ว ตายไป เติมลูกรุ่นก่อน ลุยลุยลุยในบีลุย เพราะว่าบีนี่เป็นหน้าเกิดมันนะครับ มาวางไหนเลยเอา อยู่นี่บ้าว อ๋อเดี๋ยวเก็บงาน ต้องเก็บงาน ลูกทุ่นมาตั้งกูแต่กูเดี๋ยวว่า ไปไหนเพื่อน โอ้เราอยู่คนเดียวย่ำวันนี้ไม่ใกล้มาเลย ตายไหนกูวิ่งก่อน ไม่อยู่แล้ว เพื่อนเข้ามาที่เพื่อน ช่วยกูที่ มาเลยมาเลย เก็บไม่หมดเก็บไม่หมด มาก็มาเพื่อน กูกำอยู่นี่ ช่วยตาช่วย วิ่งไม่ได้ลาวโอ้โหแม่เอ้ยแม่ใจแบบเรากูตีมันเมน อะไรมันเมนเปลือ เต็มเลยกู โอ้เพื่อนยัง ก็ปุ่นมาก ไงวะเสียงติดลุยเม็ด โอ้วิ่งมา ตกใจเม็ดกู ยิงไม่โต้กันเลยทีเดียวเชียว เอาปลื้อเพื่อน
Rauchgranate ist unterwegs.
สมกบังไปก่อน ต้องเปลี่ยนข้างต้องย้ายข้าง วิ่งมาตานี้มั่งแล้ว โอ้ แม่เอ้ยรับไม่ทันกู เอ็นตึงเรียบร้อยเลย ฮะเพื่อน กูยิงให้แล้วเพื่อน นายยังเลยไหม หานั้นหานั้นหานั้นเฮ้ยเล่นตอนเอฟกัน มา เพื่อนลุก
Ich helfe dir.
อ๋อแม่สาวญี่ปุ่น โอเคโอเคกูฟังไม่รู้เรื่อง มันว่ากอบใจไล่ไล่เด้อแจ้กว่า ฮ่าเพื่อนมาลุยเม็ดแล้ว โอ้จัดการมันที่เพื่อนกูไม่มีอาวุธอะไรจัดการรถตั้งเลย โอ้อยู่มัวเม็ดนะเพื่อนเรา โอ้แมวแมวแมว เคลียร์ที่เพื่อนเคลียร์มันที่ มาแล้วกูรับมาซี่แล้ว อยู่ได้วะ หนึ่งตัวหนึ่งตัวอย่างเลยอย่างเลยฮัน ไม่ตายเปื่อนฟักเก็บที่โอเคสุดยอด เคลียร์ ซี่เคลียร์ เติมลูกซูน ลอมไปต่อ ยิงอะไรกันวะ เจ เอาบีทุกยึดได้แล้วเอาเพื่อนวิ่งมาตาย เออวิ่งไม่เล่เลย
Hier, falls du erste Hilfe brauchst.
ไปกาบีต่อ เพื่อนตายต้องตานี้เอาเพื่อนโอ้มาร์กมาร์กมาร์กจับตาย มามาก้ามา ก้ามา เอาเพื่อนกันเลยโต๊ด เอา ยิงไม่ทันมัน หน้าบ้านเราตุกยึดแล้ว วิ่งรับมาเอ เอาเพื่อน เอา ไหนไปไหนแล้วแป๊บแป๊บแป๊บเติมลูกตุ้นก่อน
Rauchgranate kommt! Mit besten Grüßen!
สโมกไปก่อน เดี๋ยวแป๊บเดียวเพื่อนยิงไอ้บ้านนี่ก่อนตายกู มันกาวัวว่ะ วิ่งไม่แล้ว ฮ่าแป๊บแป๊บเพื่อนเดี๋ยวกูตามไปเก็บงานกูมาแล้วเพื่อน ตามมาได้เหล็กเดียว เพื่อนตายลุยเม็ดไหนนี่ ออกเลยดีวะ กล้าไปเลยที่ โอ้เฮลโล โอ้เฮลโลเฮลโลเอาอย่างเลยเลยเอา เพื่อนจัดการที่ ช่วยกูกัน สุดยอดไปเลย
Sanitäter!
ดี ข้ามาช่วยกูก่อนถ้าเพื่อน โอ้ thank you เอาเพื่อนไปได้ อย่างเลยอย่างเลย อย่างเลยนี่ ก้องใจเหล่ากูหานั่นนั่นนั่น ไปหนึ่งเพื่อนกาวหัวไป แป๊บแป๊บแป๊บโอ้ โอ้ลุยเม็ดโอ้จ้าไปจ้าตายกู แป๊บเดียวไป นั่นนี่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 ขาวัวไป มันต้มก็มาจุดเอเลยว่ะ มันเหนียวไอ้ได้ จุบกันก่อน
Ruhig atmen. Ich flick dich zusammen.
จัดมันไทเกอร์จัดมัน ยิงมั่วกันนี่กู ไปลุย ออมมาครับออมมา ฮัลโหล1 2เคลียร์ โอ้เพื่อนตายลุยเม็ด ช่วยเพื่อนก่อน
Ich bin bei dir, Soldat.
มาจ้ะ เอา จ้าไป กู
Zum Glück hast du mich.
โอเคเคลียร์ไปบีต่อ หนังทำอะไร กูมาแล้วเพื่อน ต้องยึดให้ได้จุดบี เอา มาแพ็กต้องไม่ตายสักตัวหนึ่งกูยิงอะไรของกูนี่ มันไปไหนเลยอ่ะ เอาเพื่อนบังแล้ว โอ้ยโอ้ย ก็ยิงอย่ากรีดอย่ากรีด อุ้ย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 ไก่ยิงไก่ยิงไก่ยิงกูเลยเมนกูเลยเมน มีนะมี ยิงไม่ตายกูแต่ว่า ปันนี้ต้องก้าวไปให้ดูแลดูรถ ไหนไหนไหนอาโดย โอ้ยลุยเม็ดย่ำปันนี้
Rauchgranate unterwegs.
ไม่ยอมกูไม่ยอมกูมาไม่ลาว โอ้เฮลโล อุ้ยไก่ยิงกูกูเก็บนี่ก่อน อ๋อ อยู่อันเนื้อกันแล้ว วิ่งไม่เล่แล้วนะกูนะ ไม่พลื้อแต่ว่าเอามั่นเอามั่น ว่าปลื้มเพื่อน อุ้ย อยู่ไม่ได้ละเตือนแถวนี้ ตายต่อหน้าต่อตากูเลย เอา โดดมาเลย เอาเพื่อนตกใจกู ดงเลยหลักเดียว โอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันยิงกัน เอาเพื่อน กูจัดการได้แล้ว มาเพื่อนลุกขึ้นมา ยิงกันต่อแล้ว เอาโดโดโดนู้ จัดการมันเอา จุดเอมันข้ามมาจุดเอแล้วลบมาเอแล้ว ไหนวะไหนวะเอ้ากูนึกว่าโกดไรเดอร์ มาติดไว้เลย
Erste Hilfe, Soldat!
มันยิงอะไรกันวะ เอา มาเพื่อน ลุกขึ้น ช่วยตาช่วย อยู่ไหนกันวะ ออโดเฮ้ยแล้ว อ่ะไม่ตัน ขอบคุณเพื่อน สุดยอดเพื่อน ลาวกู ปรับช่องรอบแล้ว อ๋อคนเดิมลาวช่วย สุดยอดจริง มันมาลาวนุมันมาลาว โอ้ยมอบก่อน ไม่ไหวบันนี้ โอ้น้อยเพื่อนตายลุยเม็ด ช่วยตีมาก่อน อุ้ย ฝั่งจาดแล้ว โบดช่วย ไม่ร่างกายไม่เลือแล้ว ไปไหนไปไหนไปไหน ออมอมไปในต้องออม ไม่ใกล้แล้ว ไม่อ่านไปเลยกู เห็น มาแล้วมาแล้ว ออกมาบังเม็ด ควันบังเม็ด อย่างมาวะ นั้นโอ้ มาเลยยิงเลยไม่ได้ละเลยไม่เห็น ออกมาตานี้เลย ไป เจ็บไหมวัดเพื่อน Sector Artillery incoming โอ้ยโตกสองตาเม็ด ไม่อ่านไปเลยจัดไม่ไก่เปิด กูเปิดเองก็ได้ วิ่งมาใจ โอ้ เหลียวรอบจับไม่ทันกู เห็นแวบๆ ไหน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 เอาเพื่อนอ๋อ กูไม่เห็นตัวนอนนี่ Thank you ฮุยโซ ชื่อมันฮุยโซ เอาเพื่อนเดี๋ยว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 ไม่จุบไม่จุบ เอางงเกิดได้ตรงนี้แล้วโอ้ยอย่า ดีเอ็นทัน ไม่อันตายเปล่าเหล่ากู ข้าวบีครับ โอ้ย
Hier, das müsste helfen.
อยากล่างง่ายเลย ข้าวบีได้แล้ว วิ่งไม่แล่เลยนี้อย่างเลยอย่างเลย มันต้องอย่างเลย เจ็บไป เฮ้ย เปลี่ยนลูกทุ่นพอดี จัดมันเปลี่ยนโอเคเคลียร์ เกมจะจบแล้วนะครับ70ว่าคะแนน เราจะเป็นฝ่ายชนะแล้วช่วยเพื่อนก่อน มาเพื่อน
Zum Glück hast du mich.
ให้วองให้วอง มาแล้วหนึ่งหน่วย เล่นไม่เล่แล้วแล้ว ในลงถึงไหนวะ อ๋อไหนลงถึงไหน อ๋อติด เอาระเบิดมาแล้วหนึ่งหน่วยสโมกไปก่อนช่วยเพื่อน
Halt still, dann kommen wir gleich.
มาจ้ะ เอา เดี๋ยวกูเก็บไปเดี๋ยวเก็บไปไปไหนแล้วเดี๋ยวรับ ก่อนมาเจอเพื่อน
Ich lass dich nicht sterben.
จะขึ้นมา เอาระเบิด6 5ครับ3ครับ เจนาแล้วครับ
Da drüben!
2 ครับ
Das ist verdammt gefährlich!
แยกย้ายเพื่อนครับ เพราะว่ามันไม่โซ่แล้วปลาโน โอเคครับผม จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับด่านโปรเวน280-0ครับผมถ้าว่า เพื่อนๆเล่นุกตกใจกะเพื่อนๆกะกวาก กดไลค์กดแชร์ให้ผมกันนะ ได้เป็นกำลังใจผมได้ตามต่อลาว เราก็ใช้ความสุขของเรา ให้เกิดประโยชน์นะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เราก็ ดีว่าไปกินเหล้าเอาตะ เรามาเลยกันแน่กันเลย ครับ ป้อมกาได้อันดับที่สี่ กาไป73ตัวตาย20บาท ครับผม ก็ไปก่อนลาวกันนั้น ขอบคุณทุกคนที่รับชมกลับผมสวัสดีครับ